เดินทางจากไทยเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้ไหม เดือนมกราคม 65 แล้วต้องรู้อะไรบ้าง อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ของ European Union นะครับ ก็เป็นประเทศของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตรงนี้ดูง่ายที่สุดแล้ว ก็คือเราจะต้องกรอกฟอร์มนะครับ มีลิงก์อยู่ในนี้นะครับ ก็คือ 48 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะฉีดวัคซีนแล้ว เขาก็ระบุว่าจะต้องตรวจเป็น PCR test 72 ชั่วโมง หรือ antigen test 24 ชั่วโมง ก่อนเครื่องบินออก pre departure นี่นะครับ ฉะนั้นถ้าเอาให้ชัวร์คือ 72 ชั่วโมงก่อนถึงสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะชัวร์ที่สุด แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปสรุปนะครับ ที่ดูง่ายมากๆ ก็คือตั้งแต่ 20 ธันวาคมนะครับ กฎใหม่ในการเข้าสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ไม่มีกักตัวแล้วนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ไม่กักตัว ก็คือก็แค่ว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วหรือฟื้นตัวจากโควิด ก็คือกรอก entry form เสร็จแล้วก็โชว์ผลตรวจ negative test ที่บอกว่า PCR 72 ชั่วโมง หรือถ้า antigen 24 ชั่วโมง ก่อนเครื่องบินออก หรือก่อนถึงสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ถ้าเอาชัวร์ แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็เข้าได้อีกนะโอ้โหพี่วิทย์ช่วงนี้ใจดี ไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือฉีดไม่ครบก็ตาม ก็กรอกฟอร์ม โชว์ผลตรวจโควิด แบบที่บอก PCR หรือ antigen แต่ว่าถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนต้องตรวจอีกรอบหนึ่ง ภายในวันที่ 4-7 หลังจากที่เดินทางเข้าสวิสแล้ว แล้วก็รายงานกับทางแคนตอนที่เราอยู่ ตรงนี้เขาบอกเลยนะครับ Travelers enter Switzerland are not currently required to quarantine ก็คือทุกคนนักเดินทางที่เข้าสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีการถูกขอให้กักตัวใดๆทั้งสิ้น ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้เขาจะห้ามเฉพาะประเทศโควิดกลายพันธุ์ ซึ่งก็จะมีแต่ประเทศในแอฟริกาเท่านั้นเอง หรือตอนนี้ไม่มีแล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเห็นชื่ออยู่แวบๆนะครับ ฉะนั้นเอาเป็นว่าทุกประเทศในโลกนี้ยกเว้นประเทศโควิดกลายพันธุ์ก็เข้าสวิตเซอร์แลนด์แบบนี้แหละ แล้วก็วัคซีนแบบไหนที่สวิตเซอร์แลนด์อนุญาตก็คือพวกเนี้ยไฟเซอร์โมเดอร์นาแอสตราเซเนกานะครับ ของไทยก็ได้ จอห์นสัน ซีโนฟาร์ม ซีโนแวค ครบถ้วนเลย ฉีดไขว้ก็ได้ ก็คือถ้าฉีดไขว้จะอนุญาตก็คือเป็นวัคซีนที่ เอาเป็นว่าง่ายที่สุดคือในพวกเนี้ย ซึ่งเราก็ฉีดพวกนี้อยู่แล้ว ฉีดไขว้ในวัคซีนพวกนี้ได้เลย เพราะว่าอย่างซีโนแวค ซีโนฟาร์มก็เป็นวัคซีนของที่ WHO Emergency Use Listing ก็คือวัคซีนฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลก ก็ฉะนั้นซีโนแวค ซีโนฟาร์มก็ใช้ได้ หรือถ้าเกิดใครเอาชัวร์นะครับ ตกลงต้องตรวจจริงๆหรือเปล่านี่เลย Travel Check ก็เป็นระบบตรวจสอบของสวิตเซอร์แลนด์เองนะครับ ก็มาเลือก choice ในนี้เลยว่าตกลงต้องเข้าได้จริงไหมต้องตรวจจริงหรือเปล่า ก็กด start เลย เสร็จแล้วก็entering Switzerland นะครับ อันนี้แล้วก็เลือกเอา คือถ้าเกิดเป็น resident หรือเป็นพลเมืองสวิสอยู่แล้วก็เลือก choice พวกนี้ แต่ถ้าแค่ขอวีซ่าเชงเก้นหรือวีซ่าระยะสั้นมาในนี้ไม่ได้บอก ก็ I don't know แล้วกัน หรือ other ก็ได้ Other แล้วกัน แล้วก็มาจากประเทศอะไรก็ไทยแลนด์อยู่แล้ว แล้วก็ ต่อไปอีก เนี่ย ถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็นี่เลย อันแรกนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็วัคซีนอะไรที่ฉีดมา สมมุติว่าเป็น AstraZeneca แล้วกัน เอาเป็นซีโนฟาร์มดีกว่าเสร็จแล้วก็กด next แล้วก็ในช่วง 10 วันที่ผ่านมาอยู่ประเทศไหน ก่อนที่จะเข้าสวิตเซอร์แลนด์ก็เลือกไทยแลนด์ไปแล้ว ก็ next ไปอีก แล้วก็เข้าสวิตเซอร์แลนด์แบบไหนก็คือ plain อันแรก แล้วก็ next แล้วก็ อะไรพวกนี้คือไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย เยอะแยะนี่ไม่มีเลย ก็อันสุดท้ายเลย none of above exemption โอเค สรุปคำตอบเราเมื่อกี้ เสร็จแล้วก็ next นี่ สีส้มนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าสวิตเซอร์แลนด์ได้ โดยมีเงื่อนไขตรงนี้เลย ก็คือจะต้องโชว์ผลตรวจ PCR test ที่ไม่เกิน 72 ชั่วโมง หรือ antigen test ไม่เกิน 24 ชั่วโมง ก็คือโชว์ที่ตอนขึ้นเครื่อง เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ที่สนามบินเป็นคนตรวจ แล้วก็กรอกฟอร์มนะครับ มีลิงก์ฟอร์มอยู่ในนี้ กรอกฟอร์มไม่เกิน 48 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก สรุปว่าเข้าสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าฉีดวัคซีนครบแล้ว ยี่ห้อไหนก็ตามที่คนไทยฉีดก็โอเค ถือว่าครบแล้ว แล้วก็ตรวจโควิด PCR 72 ชั่วโมง หรือแอนติเจน 24 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออก หรือว่าก่อนถึงสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้ ถ้าเอาชัวร์ แล้วก็ 48 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกก็กรอกฟอร์มนะครับ entry form ที่มีลิงก์อยู่ตรงนี้ เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ต้องรออนุมัติใดๆ ก็กรอกเสร็จก็คือได้ QR code มาเลยจบ สามารถโชว์จากมือถือได้ เพราะว่าของออฟเองนี่แหละที่ตอนขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็เข้าสวิสใช่ไหมก็โชว์ QR จากมือถือนั่นแหละ ที่เราได้กรอก entry form ไว้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่เดินทางเข้าสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแค่ตรวจโควิด อย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ ก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ